สวัสดีครับ ผมปลางูแชนแนลนะครับ วันนี้ผมเข้ามาในป่านะครับ หาหอยนะครับ โอเค หอยอะไรไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะครับ โอเค ถ้าผมเจอแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า หอยอะไรนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม ตอนนี้ผมเจอหอยแล้วนะครับ นี่ครับ ดู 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 นี่ครับ เดี๋ยวผมจะยกขึ้นนะครับ นะ ก็เจอหอยแล้วนะครับ ดูครับ หอยอะไรไม่รู้นะครับ ดู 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 เดี๋ยววันนี้เราก็ได้กินหอยแล้วนะครับ โอเค เนี่ยก็คือแบบหายากก็เพราะอย่างนี้ครับ ก็บางตัวก็เจอไม่มีตัวนะครับ ก็เจอแต่เปลือกนะครับ โอ้ย ยาแมงมุมครับ เฮ้ย ตัวครับ เจอแล้วตัวหนึ่งครับ ดู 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 นี่ครับ ดูครับ ดู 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 โห ดูมันดุ มันดุไหมครับ ดู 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 เห็นไหมครับ โอ้โห ก็ได้แล้วนะครับวันนี้ โอ้โห ก็ได้หลายตัวนะครับ ดู เหมือนมาขี้ทาปากนะครับ ดูครับ ดู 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 เหมือนมาขี้นะครับ ดูครับ โอ้โห วันนี้ก็ได้หลายตัวอยู่นะครับ แต่ยังไม่เจอที่มีคู่นะครับ เดี๋ยวทุกคน เจอแต่ไม่มีตัวนะ มีแต่เปลือกนะครับ เนี่ย ถ้าหาหลายคนนี่ก็ได้เยอะนะครับ ก็คือแบบผมนี่มาคนเดียวนะครับ ก็คือได้ไม่เยอะนะครับ โอ้ย โอ้ย โอ้ ทางมันลึกนะทุกคน เนี่ยทุกคน ผมเจออีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็คือมันไม่ได้เดินนะครับ ก็คือแบบเหมือนมันอะไรไม่รู้นะครับ เหมือนมันนอนหรือว่าไม่รู้นะครับ ดู ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนทางแล้วนะครับ ผมก็จะหาไอ้ข้ามริมห้วยนะครับ เนี่ย ว่าไม่มีหรือเปล่านะครับ โอ้ เนี่ยครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามีตัวหรือว่าแค่ฝาเปล่านะ โอเค เดี๋ยวเรายกขึ้นนะครับ โห โห ไม่มีนะครับ โดนหอยหลอกอีกแล้วนะครับวันนี้ โอ้โห หอยนี่ก็หลอกผม หอยก็หลอกผม โอ้โห เนี่ยมีอยู่นะครับ ถ้ามีฝานี่ก็คือมันมีอยู่นะ ก็คือมันหนักอยู่นะครับทุกคน ผมขึ้นมาจะออกจากป่าแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรากลับไปดูนะครับว่าได้เยอะหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราเทหอยใส่นะครับ ว่าได้เยอะแค่ไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเทแล้วนะครับ โอ้โห เสียงดังเลยนะครับ โอ้ อันนี้คือนาตีผมครับ ดู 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 ได้นกมาตัวหนึ่งนะครับ ได้นับนะครับว่าได้กี่ตัวนะครับ สอง สี่ ก็ได้ทั้งหมด 22 ตัวนะครับ วันนี้ หอยนะครับ นี่ครับ ดู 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 เราไปล้างแล้วนะครับ ล้างหอยนะครับ ทำตัวนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเราทำการล้างเอาดินออกนะครับ ตอนนี้เราก็ต้มน้ำแล้วก็ เราก็ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้นะครับ ตอนนี้น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะลวกหอยนะครับ โอเค โอ้ ดูครับ นะ เดี๋ยวเราจะปิดฝานะครับ เดี๋ยวจะเราต้มให้หอยเปื่อยนะครับ เดี๋ยวเราใช้ถ้วยชามปิดนะครับ นะ ตอนนี้ผมต้มทิ้งไว้ 10 นาทีแล้วนะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหอยขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาหอยไปล้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะไปล้างน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้มไว้ได้ประมาณ 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างเลยนะครับ ไปเลย นะครับ เราล้างรอบสองนะครับ ก็หลังจากที่ต้มเสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดฉ่าหอยนะครับวันนี้ โอเค นะครับ เดี๋ยวเราใส่กระเทียมนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา นะครับ ใส่พริกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราตำนะครับ ครับ เดี๋ยวเราใส่พริกกับกระเทียมแล้วนะครับ ที่เราตำไว้นะครับ โอ้โห โคตรได้นะครับ โคตรได้นะครับ หอมนะครับ หอม ครับ เดี๋ยวเราใส่หอยเลยนะครับ อื้อหือ โคตรได้นะครับ โอ้โห หอมนะครับทุกคน นี่แล้วนะครับ ถึงจะให้ได้เจียวนะครับ ก็เรียก ถ้าเป็นภาษาไทยก็เรียกไม่ถูกนะครับ ถ้าเป็นภาษากะเหรี่ยงก็เรียกนอกพีนะครับ ให้ได้เจียวนะครับ โอ้โห ใส่เลยนะครับ แล้วอันนี้น่องวัวครับ จากภาษากะเหรี่ยงนะครับ โอเค อันนี้ใบเปรี้ยวนะครับ โอ้ โคตรได้ครับ โคตรได้ ครับ เดี๋ยวเราปรุงเลยนะครับ นี่เกลือนะครับ ใส่ไปเลย นี่ชูรสครับ นะครับ เดี๋ยวเราใส่แม็กกี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราใส่ปลาร้าด้วย โคตรได้ โคตรได้ โอ้โห โอ้โห ทุกคนดูนะครับ โอ้ โคตรได้ โคตรได้ แล้วเดี๋ยวเราชิมน้ำนะครับ อร่อยนะ อร่อยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเรายกลงกินแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากินหอยเลยนะครับ ก็ไม่ได้เกลี่ยข้าวนะ เฮ้ย เดี๋ยวเรากินเลย และนี่ขี้มันครับ ขี้มันเราจะไม่กินครับ ก็กินแต่เนื้อนะครับ อร่อยนะครับทุกคน โอ้ อร่อยเรื่อยเลยนะครับ โอ้ย เดี๋ยวเรานี่เอาไว้ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเรากินตัวอื่นบ้างนะครับ โอ้ ดูดิทุกคน ครับ เดี๋ยวเรากินครับ อร่อยนะครับทุกคน ตามด้วยน้ำนะครับ โอเค เดี๋ยวเรากินหอยต่อนะครับ เดี๋ยวเรากินให้หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกินหอยเสร็จแล้วนะ ตอนนี้ ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ที่กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ โอเค ซึ่งผมไม่รู้นะครับ ว่าเขาเรียกหอยอะไรไม่รู้นะครับ
หอยเขือ
นี่เขาเรียกหอยอะไรไม่รู้นะครับ ถ้าใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ถ้าใครเห็นคลิปผมนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ พี่ชนะเลยไปเลย